เสียงแรกของเรื่องนี้ไม่ใช่เสียงธรรมะ แต่คือเสียงของคนที่เงียบแล้วเริ่มฟังใจตัวเอง ในโลกที่ทุกอย่างเร่ง เราเคยหยุดไหมว่าจริงๆแล้วเราเดินไปทางไหนกันแน่ มีคนมากมายที่ตั้งใจจะพ้นทุกข์ พยายามหาคำตอบจากหนังสือ คอร์สปฏิบัติ หรือคำสอน แต่สิ่งที่พระพุทธเจ้าทรงให้ไว้กลับไม่ซับซ้อนเลย เป็นเพียงแผนที่ของใจ แผนที่ที่มีชื่อว่า โพธิปักขิยธรรม สามสิบเจ็ด มันไม่ใช่รายชื่อธรรมะให้ท่องจำ แต่คือเส้นทางแห่งการเปลี่ยน จากใจที่ฟุ้งซ่าน สู่ใจที่ตั้งมั่น และรู้เท่าทันทุกสิ่ง เส้นทางที่ไม่ได้อยู่ไกลจากชีวิตประจำวันเลย ลองนึกถึงการเดินป่าโดยไม่มีแผนที่ บางวันเราคิดว่าเดินถูก แต่สุดท้ายกลับวนกลับที่เดิม ในทางธรรมก็ไม่ต่างกัน เราอยากดีขึ้น แต่กลับเหนื่อย เหมือนคนพยายามโดยไม่รู้ทิศ โพธิปักขิยธรรมจึงเป็นเหมือนเข็มทิศ ที่ชี้ว่าจุดเริ่มอยู่ตรงนี้ และปลายทางอยู่ตรงนั้น จุดเริ่มของแผนที่นี้คือสติปัฏฐานสี่ การตั้งสติในสิ่งที่เป็นจริง จากนั้นค่อยต่อด้วยแรงเพียรถูกทาง สัมมัปปธานสี่ แรงใจที่มั่น อิทธิบาทสี่ กำลังภายในที่มั่นคง อินทรีย์พละห้า และผลที่ผลิบานเป็นโพชฌงค์เจ็ดกับมรรคมีองค์แปด ทั้งหมดนี้คือระบบเดียวกัน ไม่ใช่ทางแยก แต่เป็นทางเดียวที่เรียงลำดับตามธรรมชาติของจิต พระองค์ตรัสว่า โพธิปักขิยธรรม คือธรรมฝ่ายตรัสรู้ เป็นสิ่งที่เมื่อบุคคลบ่มเพาะไว้ดีแล้ว ย่อมถึงความพ้นทุกข์ด้วยปัญญาของตนเอง แต่สิ่งที่ทำให้คนส่วนใหญ่ไม่เห็นทางนี้ ก็เพราะใจมักหันออก เราชอบหาคำตอบจากข้างนอก ทั้งที่ทางออกจริงๆ อยู่ในใจเดียวกันนี้เอง เหมือนคนถือแผนที่อยู่ในมือ แต่ไม่เคยกางดู ทางนี้ไม่ได้ขอให้เราเชื่อ แต่ให้เราลองเห็น เห็นอย่างที่มันเป็น เมื่อเห็นแล้ว ใจจะเริ่มเข้าใจ สิ่งที่ก่อนหน้านี้เราคิดว่าเข้าใจ โพธิปักขิยธรรมจึงไม่ใช่เรื่องของนักบวชเท่านั้น แต่คือของทุกคนที่อยากรู้ว่าทำไมเราทุกข์และจะพ้นทุกข์อย่างไร เส้นทางนี้จะพาเราเริ่มจากสิ่งที่ใกล้ที่สุด การรู้ตัวในชีวิตประจำวัน และจะค่อยๆพาไปจนถึงความเข้าใจที่ลึกที่สุด ว่าทุกอย่างเป็นไปตามเหตุและผล ทุกเส้นทางย่อมมีจุดเริ่มต้นของมัน และจุดเริ่มต้นของการตื่นรู้ก็คือการรู้ว่ากำลังหลับอยู่ นั่นคือที่ที่เราจะเริ่มในบทถัดไป